ครับ
เป็นคู่จิ้นห้างแตกคู่ใหม่แล้ว รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม
ดีใจมากๆครับ
<chuckles> ห้างแตกกันเลยครับเลยเหรอครับ
<laughs> ใช่ ห้างแตกเหรอแตกไหมอ่ะ
อืมไม่รู้เหมือนกันครับว่าแตกไหม
เพราะดูจากคลิปที่เดินมาแล้วแบบโหแฟนคลับเยอะมากเลยนะ
อืมแต่พอเห็นว่ามีทุกคนมาหาก็ดีใจครับ
ใช่
อืม
อืม
รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับผมที่แบบไปงานอีเวนต์ครับผมรู้สึกดีใจมากที่คนติดตามพวกเราเยอะใช่ครับผมก็อยาก
อืม
อืม
ให้แบบอยู่กันไปนานๆนะครับ
อืม อืมใช่ครับ
ตอนแรกคิดไหมคะว่าแบบเอ้ยเราเดินออกไปแล้วจะเห็นแฟนคลับเยอะขนาดนั้น
ไม่เลยครับ
ไม่เลยช็อตแรกที่แบบตกใจจริงๆคือตอนเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ
มีอยู่ น ใช่ครับครั้งนั้นน่ะโอ้โฮ
ตอนนั้นเราไม่ได้มองอะไรเลยแต่มันเป็น จังหวะมุมอับแล้วก็หันไปแบบตกใจแบบ
เนอะ เดินออกไปโอ้โฮแบบมีมาหาเยอะมากเลยครับอืมแต่ก็ดีใจมากๆครับ
อู้อะไรเงี้ย ใช่ดีใจมากๆครับ
ทีนี้เวลาเราไปไหนอะไรอย่างเงี้ย มีแฟนคลับตามแบบบ่อยไหมคะตามแบบทั้งขึ้นรถรับส่งอะไรอย่างเงี้ยเยอะไหม
ปะปายเนาะไม่เยอะมากครับผม
อืม อืม
ค่ะ
อืม
ทีนี้ แค่นี้เหรอ <laughs> ตอบ
<laughs>
เยอะเออขยายความให้พี่นิดนึงเออ
คือหมายถึงว่าแบบมีแฟนคลับที่แบบว่าตามไปในที่ส่วนตัวอย่างเงี้ยบ้างไหม
ตาม เออ
ก
ส่วนใหญ่จะเป็น็ที่ทำงานเนาะที่
อืม
ใช่ครับ
ทำงานต่างสถานที่ต่างๆที่แบบเขารู้
อืม
location อะไรเงี้ยครับผมใช่
อืมอืมแต่มัน
มีบ้างครับ
ไม่ได้มากระทบต่อ
ยังไม่ถึงขั้นคุกคาม
ชีวิตส่วนตัวหรืองานที่เราทำใช่ไหม
กระทบไหม
จริงๆก็
จริงๆบางครั้งครับ
บางครั้งเป็นงานปิดนะครับแล้วก็บางที
อืม
อืมก็อาจจะนิดหน่อยแหละครับ <chuckles>
อืมอืมแต่มันยังไม่ได้แบบมีขั้นที่แบบเข้ามาแบบน่ากลัวอะไร
อืม ไม่มี
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
ยังยังครับ
เออ
ยังไม่มีครับ
เข้ามาน่ากลัวนี่เป็นยังไงแฮ่อย่างเงี้ย
<chuckles> เข้ามาหลอกเลย
แฮ่
ตามรถ
ครับ <chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยขับตาม
เข้ามาแบบ
ยังครับยัง
รถ
คุกคามหรือ
ไม่มี
เข้ามาคุกคามอะไรยังไม่เคยใช่ไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่มีครับ
ทีนี้คืออย่างเราเองเนี้ยเวลาไปออกงานนะคะแบบแฟนคลับอาจจะเข้ามา
เป็นห่วง
ประชิดอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีแบบ
บอกเขา
เข้ามา
ห้าม
ยังไง
ประชิด
เออบอกเขายังไงบ้าง
ก็แล้วแต่งานครับผมแล้วแต่งานก็จะมีการ์ดมาช่วยดู
อืมอืม
ใช่
อืม
ครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นพี่ๆอีเวนต์แบบช่วยดูแล้วก็ผู้จัดการเราหรือคนดูแลเราครับผมใช่
อืม ใช่ครับ
แล้วต่อไปจากเนี้ยอนาคตเนี่ยมันแผนงานมันเข้ามาเยอะไหมคะงานคู่กันหรืองานทั้งหก
ตอนนี้
ผมว่าอนาคตทุกคนน่าจะเยอะขึ้น
อืม
เรื่อยๆครับผมใช่
อืม
เชื่อว่าอย่างนั้น
อย่างคู่เราเองรับทุกผลิตภัณฑ์หรือยังคะ?
มีครับผมมี
อืม <chuckles>
เนาะ
ตอนนี้มีเยอะ
หลายเลย
<chuckles> ตอนนี้มีงานเยอะมากๆเลยครับแต่ว่าหลังจากนี้เราพี่ออฟก็บอกว่าจะเลือกรับงานให้มากขึ้นครับ
ใช่มีเยอะเลย
อืม
อืม
อย่างนุนิวถือว่าแบบมันชั่วข้ามคืนเลยเนาะที่ชีวิตมันเปลี่ยนไปขนาดนี้อะไร
อืม
อ๋อ
ค่ะ
จะพูดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่าเหมือนผมเพิ่งเข้ามาวงการแค่ไม่นานเองแค่แบบ
ใช่
อืม
ประมาณ เท่าไรนะประมาณ2ปีกว่าๆเองครับแล้วแบบเล่นเรื่องแรกก็รู้สึกว่า มี <chuckles> มี
มีกระแสตอบรับที่ดีอะ
อืมใช่ครับแล้วก็มีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
เก่งเก่ง
ก็
อืม
<chuckles>
<laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลยอยู่ดีก็ชมมา <chuckles>
อ๋อ ก็เก่งไม่มีคนชอบหรอกไม่มีคนรัก
อืม
อืม
หรอกเก่งน่ารัก
เออ
นิสัยอะไรเงี้ย
นี่คือบอกใคร
เออ
พี่ซีบอกใครคะ
เออชมออกสื่อหรือว่าบอก
นี่คือชมยังไง
ทุกคนรู้อยู่แล้ว
อ่า ได้มีให้แบบแนะความแนะนำน้องบ้างไหมคะพี่ซี
<laughs> มีบ้างมีบ้างแต่สำหรับเราแบบไม่ได้เยอะขนาดนั้น
อืม
อืม
น้องจะเรียนรู้ไวมากใช่น้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะมารยาทหรือว่าพื้นฐาน
อืม
นิสัยอะเริ่มต้นมีที่ดีอยู่แล้วครับผมเลยไม่ต้องแบบ
อืม
บอกอะไรขนาดนั้นครับอุ๊ยไฟดับครับ
อืม
มันเกิดใครเปล่าครับไม่ใช่ไหม
<chuckles>
Happy Birthday
ได้อยู่เปล่าอ่ะไปได้อยู่นะ
ได้อยู่ไหม
มีไหมคะที่แบบมีที่พี่ซีคอยบอกเราที่เรารู้สึกว่าเออแบบมันช่วยเราได้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
มีครับทั้งเรื่องจริงๆผมเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งครับแล้วก็ไม่ค่อยจริงๆไม่ค่อยชอบ
อืม
<chuckles> จริงๆไม่ค่อยชอบถ่ายรูปด้วยครับ
อา
อ๋อ
แต่ว่าเฮียแบบเฮียก็จะคอยแนะนำตลอดครับแบบ
อืม
อย่างช่วงนี้เฮียก็จะช่วยถ่ายรูปให้บ่อยขึ้นแล้วผมก็
อืม
มีแบบไปถ่ายรูปให้เฮียบ่อยขึ้นก็จะได้เห็นว่าแบบอืมถ่ายแบบนี้ก็สวยนะแล้วเฮียก็ช่วยแนะนำครับเรื่องการแต่งตัวด้วย
อืม
ตามหาสไตล์ของตัวเองครับน้องยังเด็กอยู่อะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่เดี๋ยวค่อยแบบหาทางว่าเฮ้ยชอบอะไรบ้างแบบไหนอะไรเงี้ย
ครับยัง อืม
อย่างพี่ซีเองเป็นไงบ้างคะได้นุนิวมาเป็นแบบ คู่เนาะคู่ของเราณวันนี้เอง
happy มากๆครับผมมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่า สบายใจอะสบายใจอย่างที่เคยบอกทุกคนแบบน้องไม่มีพิษมีภัยน้องก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเรารู้สึกแบบ happy มากๆเลยรู้สึกแบบ น้อง
<chuckles>
ก็ไม่มีพิษไม่มี
น้องเก่งอะเออโดยที่แบบว่าไม่ต้องแบบกังวลว่าอะไรบางทีความรู้สึกเรารู้สึกกังวลตัวเองด้วยซ้ำว่าจะแบบเป็นตัวถ่วงน้องหรือเปล่าในบางเรื่องบางงาน
อื้อฮือ จะถ่วงอะไร <chuckles> เฮีย
ทุกวันนี้ก็ร้องเพลงครับโอ้โฮร้องเพลงเพราะมาก
อืม
อย่างนุนิวเองเนี่ยจากตอนแรกเนี่ยเป็นพฤกษ์ลิขิตใช่ไหมคะตอนนี้มีอะไรมากกว่านั้นไหมเอ่ยที่ทำให้เป็นแบบวันนี้คู่เราได้
อืมน้ำพริกลิก อุ๊ย
เราลิขิตแล้วกัน เริ่มเป็นทั้งคู่เราทั้งคู่
เราทั้งคู่เหรอ อืมใช่ครับแรกๆเฮียลิขิตคนเดียวครับแต่ตอนนี้นุนิวก็ลิขิตเหมือนกันครับ
ดีไหม
เออ
เราก็จะร่วมลิขิตไปด้วยกันครับ
อืม
ใช่อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ
อืม
อนาค
ถึก
ตจะได้มีโอกาสกลับมาร่วมกันแบบอย่างนี้อีกไหมซีรีส์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่า
คิดว่าน่าจะมีนะครับ
น่าจะมีครับผม
อืม
ที่คุยกันไว้ก็มีบ้างก็ต้องดูกันว่ายังไงเพราะพวกส่วนใหญ่พวกนั้นเป็นโอกาสจากทางผู้ใหญ่แล้วก็
อืม อืม
process ของผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ใช่
อืม
อืม
แต่ว่าพี่ซีเราเป็นคนแบบตัดสินใจที่เลือกแปลว่าณวันนี้รู้สึกว่าเลือกถูกแล้วที่เลือกคนนี้มา
อย่าง
อืมโคตรถูกเลยครับ <laughs> ใช้คำว่า
คู่กับเรา อืม
โอ๊ย
ไม่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่เสียใจเลยไม่มีอะไรที่เรารู้สึกว่าเสียใจที่เลือกน้องคนนี้มาเป็นแบบอยู่ด้วยเราแล้วก็แบบเดินทางด้วยเราณจุดๆนี้เรารู้สึก happy มากๆครับผม
อืม อืม นุนิวอยากบอกอะไรพี่ซีค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีเขาเลือกเราวันนั้นเราอาจจะไม่ได้
เออ
บ้ามี ถึงไม่เป็นผมน้องก็ดัง
อืมไม่รู้หรอก
อืม
ก็ถ้าวันนั้นไม่ได้คู่กับเฮียผมก็ไม่รู้ครับว่าวันนี้ผมจะเป็นยังไงบ้างจะแบบจะได้มาเล่นซีรีส์ไหมหรือว่าจะได้ ทำงาน แบบนี้ไหมอะครับ ก็ขอบคุณเฮียนะที่เป็น <chuckles> พฤกษ์ลิขิตตั้งแต่แรกครับ <chuckles> รักเฮียมากๆเลย
อืม
อ้าวบอกไม่ได้เหรอ ก็บอกอยู่ประจำไม่ใช่เหรอ <chuckles>
โอเคโอเค มันไม่ชินสื่อเยอะสื่อเยอะเขินเขิน
อ้าวก็ <chuckles>
ไม่ชินอ่ะเห็นว่าเดี๋ยวจะมี fan meet ด้วยใช่ไหมได้ยินแบบแว่วๆมาว่าจะมี fan meet ต่างประเทศด้วย
อืม
อืม
อืมแบบอีกแล้วอ่ะ
รู้เรื่องจริงเหรอฮะ
อืม
ใช่ครับผม
ต้องให้พี่ติ
อืม
ใช่ใช่เดี๋ยว เร็วๆนี้ก็จะมีเหมือนทางเขาแบบ
เป็นไงตื่นเต้นไหม
confirm ถ้าไม่มีอะไรแบบปัญหาอะไรก็เดี๋ยวมี fan meet ที่ประเทศหนึ่งครับ ใช่
เขาทวีตไปแล้วไม่ใช่เหรอคะญี่ปุ่นหรือเปล่าเอ่ย
อืม
น่าจะเกาหลีครับ ใช่น่าจะเกาหลี
ตั้งแต่เราปล่อย ซนๆไปเป็นยังไงบ้างคะกับแฟนๆที่มาเป็นด้อมซนๆของเรา
ถ้าให้พูด ก็รู้สึกว่าเป็นครอบครัวแบบกันมากขึ้น
นะ อุ๊ยคำเดียวกันเลยอะเมื่อกี้บอกว่าจะเป็นครอบครัวกันมากขึ้นเลย
เรา เรารู้สึกเรามันเป็นคำว่าซนๆแล้วมันเป็นคำอะไรที่น่ารักซนซีนุนิวหรืออะไรเงี้ยใช่ happy
ใช่เหมือนเรา มีคำเรียกพวกเขาแล้วก็เหมือนเรียกเราด้วยครับก็เหมือนแบบอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อืม อืม
อืม
อยากจะบอกอะไร จะบอกอะไรโซนๆของเรา
อืม
อืมให้หนูบอก
<clears throat> ก็อยากจะบอกว่า อยากจะซนกันแบบนี้ ไปอีกนานๆเลยนะครับก็อย่าเพิ่งหนีไปซนที่ไหนนะครับ <chuckles> อยู่ซนกับเราก่อน <chuckles>
หนีไปโซนได้แต่กลับมาด้วยครับ
ใช่ครับกลับมาอยู่กับซนๆด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย
<laughs>
support พวกเราตลอดเลยแล้วก็คอยมี feedback ทั้งคำติคำชมพวกเราก็ได้อ่านแล้วก็คอยส่องอยู่ผมส่องบ่อยมากเลยครับ
อืม ใช่
<chuckles> ก็ได้นำคำติคำชมเหล่านั้น มาปรับใช้ครับก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่ ใช่อะไรที่ไม่ดีเราก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นไม่ว่า ตัวเนื้องานเองหรือตัวเราเองครับผมก็สู้ๆครับอยู่กับเราไปนานๆครับ
อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่
ใช่ครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ะ
ครับ
อินเสิร์ต
มาเรียก
ดี
ตรงไหน
ฝั่งขวาหน่อยค่ะ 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 เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวหมุนให้ค่ะ
ครับ
ไหนครับ